รักพอดีว่าที่บริษัทมีธุระด่วนนะ ขอตัวไปก่อนนะ
เบบี อาบน้ำด้วยกันก่อนสิคะ อาบเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกินข้าวเสร็จค่อยไปก็ได้นี่คะ
คือ ผมไม่มีเวลาแล้วอ่ะ ขอตัวไปก่อนนะ
พี่นัน เมื่อกี้หนูได้ยินพี่เขยเขาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนตั้งหลายคนเลยนะเขาจะชวนกันไปดื่มเหล้าสังสรรค์ไม่ได้ไปประชุมสักหน่อย
จิ๊บแกรู้ไหมว่าพวกเขาไปที่ไหนกัน
รู้สิ ไปเดี๋ยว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  เราอาบน้ำแต่งตัวแล้วค่อยตามไปทีหลังก็ได้
โอ้ยไม่มีเวลาแล้วจิ๊บไป
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัน พี่นันพี่นัน พี่นัน นั่นไงพี่เขยนั่งอยู่ตรงนั้นไง
น้อย
ไอ้ไอ้โซ่ นี่มึงถึงไหนแล้วเนี่ย กูสั่งกับข้าวมาหมดแล้วนะเว้ย
ฟีฟ่ากูต้องขอโทษด้วยนะเว้ยกูลืมบอกมึงว่ะ เมียกูเข้าเวรดึกยังไม่กลับมาเลย กูคงไม่ได้ไปแล้วล่ะกูต้องดูแลลูก
เออ ลูกก็สำคัญแหละวะ มึงอยู่กับลูกเถอะ ฮัลโหลไอ้ไม้นี่มึงขับรถหรือมึงเดินมาวะเนี่ยมึงยังมาไม่ถึงอีกเหรอกับข้าวจะเย็นหมดแล้วนุ้ย
เออฟีฟ่า กูลืมโทรบอกมึงว่ะ วันนี้งานที่บริษัทยุ่ง กูต้องทำโอที เอาไว้วันหลังนะเว้ย มึงกินก่อนเลยนะ
ไอ้ไม้ไม้ ไม้ เอ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเต่าถึงไหนแล้ววะ ฮัลโหลเต๋ามึงถึงไหนแล้วเนี่ยกูอยู่ร้านเดิมนะเว้ย
เมียกูไม่ให้ไปว่ะ ไว้วันหลังค่อยนัดเจอกันนะเว้ย
เฮ้ย
พี่นัน พี่พี่เขยเขากล้าดีไงมาหลอกพี่นันอะที่แท้ก็มานั่งดื่มนี่เอง
เดี๋ยวก่อนสิจิ๊บ นั่งนี่ก่อนสิ
ฮะ นั่งสิจิ๊บ พี่นัน แล้วทำไมเราต้องมานั่งรอตรงนี้ล่ะ ไปเรียกพี่เขยกลับบ้านสิพี่ ไปเร็ว
จิ๊บ แกฟังพี่นะ ผู้ชายที่เป็นหัวหน้าครอบครัวทุกคน เขาก็มีเรื่องเหนื่อยใจกันทั้งนั้นแหละ เพียงแค่เขาไม่แสดงออกให้คนที่รักเห็น เพราะเขาไม่อยากให้คนที่รักต้องไม่สบายใจไปด้วย เมื่อก่อนเขากับเพื่อนของเขารวมเงินกันซื้อเหล้าก็ซื้อได้แค่ไม่กี่ขวด พวกเขาก็ยังมีความสุขกันได้เลย แต่แกดูตอนนี้สิ มีเงินซื้อเหล้าเป็นลังๆ แต่กลับไม่มีเพื่อนมาดื่ม มีความสุขเหมือนเมื่อก่อนเลย
แต่พี่นัน แล้วทำไมพวกผู้ชายถึงชอบดื่มเหล้า ทั้งๆที่รู้ว่าดื่มแล้วมันเมา แถมยังเสียเงินอีกต่างหากนะพี่
จิ๊บ ที่เขาดื่มเขาไม่ได้อยากดื่มให้เมาหรอกนะ เขาดื่มก็เพื่อจะคลายความเครียดก็แค่นั้นเอง พอเขาดื่มเข้าไป เขามีอะไรอยากระบายกับเพื่อน เขาก็กล้าระบายออกมา เรื่องแบบนี้ผู้หญิงเราไม่เข้าใจหรอก สุดหล่อจ๊ะ นั่งคนเดียวไม่เหงาหรอ
ไม่อะ
โทรหาเพื่อนเป็นสิบสิบสาย แล้วทำไมไม่โทรหาฉันบ้างล่ะ มาชน
นี่คุณมาได้ไงเนี่ย แล้วนี่คุณไม่โกรธผมเหรอ ที่ผมโกหกคุณออกมา กินเหล้าอ่ะ
โกรธสิ ฟีฟ่า ครั้งหน้าถ้าคุณอยากออกมาบอกฉันตรงๆก็ได้ ฉันเข้าใจและจะไม่โกรธคุณด้วย ครั้งนี้ฉันจะให้อภัยคุณก็แล้วกันนะคะ มาชน
พี่เขย พี่นัน พี่นันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เข้าใจสามีมากเลยนะคะ หนูสัญญาว่าถ้าเกิดในอนาคต ถ้าหนูมีครอบครัว หนูจะเอาพี่นันเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีของหนู พี่เขยคะ งั้นหนูขอนั่งดื่มทุกคนนะคะ มา ชนค่ะ
ช
ชน
น